ไปแล้ว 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 เรียบร้อยครับ มาแล้ว มาแล้ว ผมออกมาลัดด้านหน้าเลยครับ ผมแล่นมานำปูนเลย เห็นหลาย นี่ นี่ครับ ข้ามจากหม่องปูนแตกมาก็ได้มาเอาเรือเขาเจ้าเพิ่น แต่กะเรือแตกเลยครับ <laughs> ทรมานแฮงตอนนี้ <laughs> เรือสะครับ เรือสะ บ่แม่นเรือพายเลย เรือสะอันนี้ โอ้ เบิ่งแล้ว เออ สู้เขา สู้เขา <laughs> ถืกใจอะหมอนั่งครับ <laughs> หมาน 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 ไผว่าท่านออกอยู่ปะนี่ เออ มีแต่ตบ ตบลงมาเลยมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้กะสิพากันไปออกล่าปลาคือเก่าครับ ผมกับพรานอ่องกะสิไปล่านำ มันเป็นหม่องแง่น้ำซีเด้อครับ หม่องน้ำมันขาดมันขอดครับ แล้วมันสิเป็นเลิงเข้าไป เป็นน้ำแง่เข้าไปครับ มื้อคืนฝนตกครับ เพื่อแบบมีปลาใหญ่มันเข้าไปจับคู่ครับ ครับ ปืนนี่ก็เฮ็ดเองนะครับ นี่ก็ปืนผม อันนั้นก็ปืนลุงครับ นี่ก็ปืนพรานอ่อง นี่ครับ โอ้ย มื้อนี้เอาปืนไปสู่คนเลยครับ มื้อนี้ย่างลัดยิงเอาเลยมื้อนี้ น้ำแห้งแล้ว อันนี้ก็ <laughs> ย่างคุมมาเลยบ่ ของดีบ่แม่นน้อยๆ นะครับ นี่ของเอฟซีให้มา เบิ่งผมกอดยังบ่หุงครับนี่ ลองเฮ็ดมือ นาๆ ลองเฮ็ดมือกอดเจ้าของเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด เบิ่งเว้ย โอ้ เต็มของนี่นี่ 14 15 โลพุ้นได้นี่ ไปครับ เดี๋ยวกะเตรียมของเตรียมหยังเสร็จกะไปเจอกันอยู่หมายเลยครับ นี่หมายน้ำซีคือเก่าครับ ไปใกล้ครับ เดี๋ยวขอเตรียมของอีกก่อนครับ เออ ปืน เตรียมของก่อน นี่ครับ อันนี้ก็มาฮอดหมายแล้วครับ ก็ได้มาเอาเรือ ยืมเรือน้าเขา ยืมเรือแหน่เด้อครับ นี่แหละ เวลาพวกผมยืมเรือก็ตะโกนเอาจั่งซี้แหละ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็สิพายขึ้นไปยิงนำแง่ เป็นหม่องน้ำซีมันขาดอยู่ด้านบนทางโน้นเลยเด้อครับนี่ พายไปได้นะ สิลงไปใต้นะ
เออนะ มันกลับลำยากไง
นี่
เคยรถพ่วงบ่
แต่คือบ่ถอยหลังเอียงไปพุ้น
โอ้ บ่ได้ สูตรนี่ เด็กเมนเลย
นี่ครับ เดี๋ยวก็สิพายขึ้นไปด้านบนเลยเด้อครับ ก็ไปถ่าเบิ่งด้านบนครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปเข้าหมายด้านบน โอ้ ตีแตกหมด ไปครับ ก็สิพาย่างยิงเอาครับมื้อนี้ นี่ครับ ล่องเรือมาถึงแล้ว นี่ครับ มื้อนี้ก็มากับลุงนะครับ นี่ ก็สิย่างยิงเบิ่งว่าสิมีของใหญ่ขึ้นมาบ่หลังจากฝนตก บ่ มันสิมีบวกใหญ่อยู่ข้างหน้าอยู่ น้ำเพียงสะดือ ไปครับ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปครับ ครับ พ้อเดี๋ยวกะลุยเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ ย่างมาพ้อในพุ่มแล้วตัวหนึ่ง เอา หาย หาย หายไปได้ปะ คอ ท่านได้ยิง แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ ตัวนี้ปลาจน คนละโต ยิงปลาค่อก่อน นี่ปลาจนแล่นออกไปแล้ว ยิงเอาวะ เดี๋ยว หาย
อัดมาเลย หลุดน้ำแหน่นี่เลย
เจ้าสัมปเตียยิงเลย หาย
นั่นแหละ เปิดไปเปิดเคลียร์เบิ่ง
เคลียร์ดูเขาไปยาก
ไปเปิดแง่ไปเคลียร์ เคลียร์มันแล่นออกมา คิดว่ามันอยู่มาได้ มาได้เคลียร์มันแล่นออกมา เคลียร์ เคลียร์ ไปเปิดเคลียร์ ลองเคลียร์เบิ่ง
ปลาหยัง ปลาค่อ
ทำหิน มันไปถือหินมันเข้าบ่ลึก แล้วไปนั่นแหละ ใหญ่อยู่
บ่เห็น
เป็นโลเลยแหละ
ลุงยิงขาดครับ แล่นออกมา ถ้าเบิ่งสิเห็นบ่
ใส่อันนี้ได้ใส่เท้า
นั่นแหละ มันอยู่ใต้เท้า มันแนมยากแฮง
โอ้โห เด้ ทำหินมันเด้อ เบิ่งเถาะ ตื่นนำเด้อ มันสิแล่นไปทางนี้แหละ มันจะไฟวูวูวูกัน
เรียบร้อย ฮะ
โอ้ย
ฮู้ได้ยินเสียงกุ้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 งไปพู้นแล้ว เห็นเนาะ คอใหญ่ เบิ่งว่า นี่จนเบิ่งพู้น พันตะลุ่มเลย
ค้ำหินน่ะมันบ่สอดแฮง มันบ่สอด
โอ้
ลัดดีๆ
เป็นหยังวะ เห็นเนาะ คุณเลยนะ
เออ
ตีนผีเอายางหรือเปล่า กี่ยังอยู่นี่อยู่เลยนี่ บ่ทันเห็นมันแล่นออกไปเลยนี่ เห็นเนาะ พู้น คนละโตวะ เดี๋ยวส่องมาบะเนี่ย ผู้ ปลาจรวด พู้น พู้น
ทำหินเลยว่ะ
ปลาจรวด
เฮ็ดเลยนี่
อู้ ยิงปลาวันเหลนเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อู้ ปลากระสูบ โอ้ บ่ยิงดอก เดี๋ยวหาตัวใหญ่แล่นออกมา
รัดน้ำพุ่ม
ย่างลงกลางเลยเจ้า พระน้อง
วัดมันเรื่อยเนาะ
นี่
มันบอกได้สมบูรณ์กลาง ก็บอกกลางคน
แล้วมันขึ้นทาง เอ้ยนะ มันเลิกบ่
เคียงสะดือพุ่น หม่องนี้เลยเลิกกูม่วน
ยังไงลงหมดกัน
ก็นั่นแหละขนาดลุงนั่นเลย
จัดหาที่นี่ครับ
โอ้ แล่นปลาจรวด โอ้ ก็ซับ มันเตี้ยไปลัดหมอโตหม่องเรือหม่องพุ่น มันหนามันหน่อยเด้ อีหลี หม่องนั้นเป็นตลาดอยู่หม่องเรือเฮาน่ะ
มันตลาดอยู่พุ่น
เออ
เดี๋ยวยามลบไปขึ้น มันสิแล่นออกไปพุ่น
ปลาคอ
โอ้ แล่นเป็นงอ เสือตัวก้อนหิน
บ่ได้พอโต เบิ่งนำพุ่มไม้ เออ หม่องเดิมเด้อพระน้อง หม่องปลาโดเลย ตื่นแล้วนะ นี่ครับ ผมออกมาลัดข้างนอกครับ เห็นแล้วครับ ตัวนึงครับ พอ พอ ไปแล้ว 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 เรียบร้อยครับ มาแล้ว มาแล้ว ผมออกมาลัดแต่หนาเลยครับ ผมแล่นมานำปูนเลย เห็นหลาย อันนี้ ใส่โล พอ เดี๋ยวผมปลดไว้ก่อน ปลดไว้แล้วลัดอีกครับ นี่ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ โอ้ ได้บ่ โอ้ หมู่ลุงก็ยิงแล้ว เดี๋ยวผมเอาปลาไว้ข้างบนก่อนครับ เออ ลัดอีกก่อน เดี๋ยวมันแล่นออกมาอีก คุณครับ ด้านบนเขาก็ยิงกันอีกแล้วครับ ฮะ ขาดนะ โอ้ ขาดครับ ได้ยินลุงบอกว่าขาด ยิงบ่อยู่ ฮะ ได้บ่ เออ สีนี่ไหม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งผลงานนำเขา เดี๋ยวผมก็ลัดอยู่นี่ก่อน เพราะหม่องนี้เป็นทางน้ำเข้าน้ำออก ปลาจั่งใด๋มันก็ต้องแล่นออกมานี่แหละ อ่ะ โตฮอยยิงตอนแรกเห็นบ่ ได้แล้ว ได้แล้วครับ อ่ะ โตฮอยลุงยิงผิดตัวแรก บ่ได้ยิงผิดดอก ยิงไปมันถืกหินครับ ยิงไปมันดักหินเลย นี่ครับ ผมก็ยืนรอทาง มันเป็นทางน้ำออกมาตรงนี้ครับ นี่ หินระหว่างป่าเขามันช่องแค่นี้ครับ นู่นครับ หมู่เขา ไปครับ เดี๋ยวมันแล่นออกมา เดี๋ยวก็ถ่ายให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับ อันนี้ก็หมู่ลุงหมู่พรานอองย่างหลบมาแล้ว ผมก็แล่นมาจากน้ำปูนเลยครับ แล่นมาทางหน้าเผื่อปลาสามตัวเห็นมันแล่นออกมา แล่นออกมาตัวเดียวครับ แล้วก็ลุงยิงได้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ของผมครับ ไม่ครับ เออ
มันยิงได้หลายตัว
พรานอองดิ
ตัวหนึ่ง
เออ พรานอองก็ได้ตัวหนึ่ง มื้อนี้บ่มีของใหญ่ขึ้นมาเลย มีแต่ปลาค่อโลโลเลยมื้อนี้
ตัวโลบ่ใหญ่นะ
ตัวโลบ่ใหญ่บ่เนาะ
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งของลุง นี่ครับ นี่ของลุงครับ
แท้
ของแท้ โอ้ บ่ทันเสร็จทั้งหมดแล้วเนาะพรานออง เออ เบิ่งครับนี่ เบิ่งแต่ละโต เบิ่งหัวมีแต่รุ่นโล มื้อนี้บ่มีปลาโดว่ะ สงสัยน้ำมันแห้งเกินเนาะ
แห้งไว้
บ่ บ่ ตะกี้มาก็ได้แต่ปลาโดหัวค่ำเลยเนาะ
โอ้ย มันบ่ทันมีคนยิงซื่อๆดอก
ขึ้นทีละสามทีละสี่มามื้อแรกเด้ มาหาโต นี่ครับ ผมกับพรานอองก็ได้คนละโต
ไป ไปเทิงอีก
ไปเทิงอีกที ขามปูนไปพุ่นที ขามปูนหม่องหนึ่งไปดิ
นี่แล้วลงมาอย่าง
เอา ก็ยังไล่ยิงตัวนี้ดิ
มาลัดดิ ย่ามข่อยลบมาข่อยลัดไปต้อย
อีมันก็แล่นออกดิ
นี่ลงไปใส่
ไปครับ ดีพาขึ้นไปขามปูนไปด้านบนอีก
โอ้ นี่ไป ถ่ายปืนไปแข็งๆ มาเคาะ
นี่ครับ โอ้ พรานอองเห็นปลาค่อใหญ่แต่บ่ยิงครับ เออ
บ่ยิงจะได้ มันอยู่ใกล้ ไม่ใช่เลย นี่ ตัวสั่นแล้ว
เนาะ ต้องให้ฝึกวิชาอีก ไปลัด ไปลัดด้านหน้าลุง เออ ปลาโดยิงแต่นำผมนี่เอง ปลาโด ไอ้ มาสองรอบก็ได้ยิงแต่ปลาโดใหญ่นำผมนี่เองว่ะ มื้อนี้ได้ยิงปลาค่อ
อยู่นี่เดี๋ยวมันไปใส่ดอก
ปลาค่อ ค่อใหญ่ นี่ นี่ เห็นแล้ว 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 เออ เออ
ตามบ่
เฮ้ย ขาด พูน พานอง
เห็นบ่ พี่เตี้ย พี่เตี้ย ระวังเด้อ
โอ้ เบิ่งเงียงงางเลย เบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเบิ่ง
โอ้ เบิ่งเงียงปืนผมพี่น้อง เบิ่ง
พี่เตี้ย พี่เตี้ย
งางเลยแงงเลย
เบิ่งตะพูนเด้อพี่เตี้ย
โอ้
ใหญ่เติบเลย
เนี่ย ตัวใหญ่ที่กันว่ามันยังเหลือตัวนึง
เขาโอลุเลยได
ขาดตัวพูนเลยดีวะ ปืนงาง <laughs> โอ้ ตาย ว้า
เบิ่งนั่นแหละ เบิ่งนั่นแหละ
เออ
ได้แล้ว ตัวเดียวกันบ่
มีแผลบ่ ตัวเดียวกันบ่
เออ ตัวเดียวกัน
เออ
ใช่ไหม
เออ ฮะ
บ่มีแผล
บ่มีจะได้ตัวขาว
บ่มีไปได้ ยิงจนดิ้นต่างต่างต่างอยู่ นี่คนละโตนะ
คนละโต
คนละโต คนละโตอีก
คนละโต คนละโต โอ้ หน้ามันคุ้นนี่นี่
คือถึงอาจารย์ช่วงไว้
ยังเดี๋ยวมาใส่ไว้อยู่
ยาวยาวมาพี่ลุง ยาวมาพี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ โอ้
ยังมาใส่วะ เอา เอายังมาใส่ก่อน
เอาของ
ก็รัดทั้งทีไว้ที่เนาะ มันสิแล่นมาอีก
เอาไปเสียรัดทั้งไหนก่อน
ว้า ยิงไปได้ยิงจนเงียงเปิดมาวะ เปิดอ่าเลย เออ ใหญ่แฮง นำลุงครับ พูน พรานอองเขาไปเอาอยู่ครับ อยู่ด้านหลังพู้น
ตัวนี้เขาอยู่สีขาว
ขาวกัน ตัวใดก็ขาวหมดนั่นแหละ ยังมันน่ะ
มันมีฮอยแผลบ่
บ่ บ่มีแผล
บ่มีแผล แสดงว่าตัว อันนี้จะบอกหางมัน
ยิงถืกดิ ดิ้นพบพบพบอยู่
ถ้าบ่รู้ใจนี่ก็แค่วันแรกออกไปก่อน
บ่ เพิ่นเตี้ยย่างมาพอดี
บ่ ทางที่
อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
ข่อยระเบิดไปหรอก ตามาขาดกระเบื้องดวง
เออ มันก็ดุดอยู่นี่เองเนาะ บางหนึ่ง
เออ นี่
เออ ขาวยาวอาดลาดมาวะ
ปืนฮุก
ยังวะ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้อฮุกเขา ไม่น่าซื้อบ่ ปืนฮุก
โอ้เดี๋ยวหาอีกก่อน ส่องเบิ่งดีๆ ส่องเบิ่งดีๆ
เดี๋ยวให้น้ำเจอไข่น้ำมัน
มันยังขุ่นอยู่ ปลามันดิ้น
นี่ล่ะทุบ
ถืกบ่ โอ้ ยิงก็ยิงไกลพูด เฮ้ย ออก
เอาแล้วผู้ทาง
เรียบร้อย มา อย่าหูดูเลยไหม นี่ หงายท้อง
เอามันก็นึกว่าตัวใหญ่เลย
นี่ครับ ใส่สวย ใส่สวย
มันหูต้องเป็นสีเลย แล้วมันจะอยู่
นี่ เอาหัวเขาก่อน ปืนหูบ่ ปืนหู ได้แล้ว มานแล้ว มานอีกแล้ว ว้า โตใหญ่ขึ้นยิงบ่อยู่
ต้องซ้อมโตหน่อยๆ ก่อนไหม
เอ้ย สงสัยต้องซ้อมจากโตหน่อยๆ ก่อน
น่าจะเปิดครับ เลือดกับปากขึ้นเลย
ลงวังเลยพระน้อง เออ เออ
เฮ้ย เอาแค่นี้กินก่อน น้าคนดีกว่า
คนหลังแล่นออกมาสิ
นี่ครับ ข้ามจากหม่องปูนแตกมาก็ได้มาเอาเรือเขาเจ้าเพิ่น แต่กะเรือแตกเลยครับ <laughs> ทรมานแฮงตอนนี้ <laughs> เรือสะครับ เรือสะ บ่แม่นเรือพายเลย เรือสะอันนี้ โอ้ เบิ่งแล้ว เออ สู้เขา สู้เขา ถืกใจอะหมอนั่งคัก เออ ตอนนี้ก็เรือลำเดียวนั่งสี่คนเนาะ ไปถึงก็ได้โลมไว้เขาคืน
พออยู่ได้
พออยู่ได้นี่เอา
โอ้โห
ฮะ
บางมากก็บ่ได้ใกล้ปะนี่
ไกล มันโค้งนี่แหละ โค้งนั่นอีก สองโค้งเอง เออ ก็สองโค้ง
ตายกู
สถานการณ์ย่ำแย่มากเลยตอนนี้
คือน้ำใสแฮงเว้ย ใช้น้ำมาสู้น้ำเอง
ใสเป็นตะมุดเนาะ
เป็นยังพวก
ฮะ
ใสเป็นตะมุดเหรอ เบิ่งครับ เบิ่ง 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 สะอย่างเดียวครับตอนนี้ <laughs> พ่นละสะ <laughs> โอ้ สะแข่งกันนี่เหนียวครับ เออ ปลาบ่เต็มของเลยมื้อนี้ เออ เออ สู้เขา ถืกใจครับ ได้เรือก็เรืออีโบะ โอ้ ฮอดหม่องจอดแล้วเฮ้ย ไกลแล้ว ไกลแล้ว ไปถึงก็โลมไว้เลยแล้ว
โอ้ ว่า
ปะ 3 เดือนวะ
ไปถึงก็เฮ็ดเหอะไว้เลย เอายุไว้ ยุไว้นำน้ำ นี่ อันนี้ก็ลุงยิงแล้ว ลุงยิงแล้ว ปลาหูบ่ตัวนี้ ปลาหู เออ เออ ปลาหู เบิ่งหางมัน นี่ นี่ปะ แม่นเนาะ เออ นี่เด้ นี่เห็นแล้ว นี่แหละ
เอ้า
แม่นเนาะวะ
ตื้นๆ มาหนู
นี่ครับ ได้อีกแล้ว เฮ้ย เอาขึ้นโคกดิพุ่น ขึ้นโคกเลย แม่นบ่ แม่นหางห้อยกับห้อยโตที่ยิงขาดบ่
แม่นแล้วนี่
เออ นี่ นี่ นี่
ห้อยถลอก นี่ดิ นี่ดิ ห้อยมัน
นี่แหละ เออ เบิ่ง เบิ่ง มีแต่รุ่นโลกว่า นี่ปลาหู ปลาหูเขาว่า
บ่ได้หูดอก
บ่ได้หูดอก เออ
มันปืนหู
เออ เออ เอา เอา ปลดยากไง เออ เออ บอก บอก
เออ ตั้งข้างกัน
โอ้ แนวเงียงกันพับเด้ เออ เรียบร้อย หมาน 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 อีกแล้ว เออ มื้อนี้มีแต่ปลาค่อใหญ่เข้ามา บ่มีปลาโดเลย แต่ก็อยากได้ปลาค่อนี่แหละ มันแพงกว่าปลาโด แม่นบ่พรานออง โล 50 บาทก็โลละ 100 เหรอ <laughs> เออ หมานคือเก่า อันแนวยิงหลายคนบ่ค่อยได้ช็อตยิงเลยมื้อนี้ ไปยิงแน่ ยิงใกล้ก็ไปถ่ายบ่ได้
นี่ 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 นี่
คือยิงวะ
บ่แม่น บ่แม่น คือแต่หลังมันยิงบ่ได้
ปลาหยัง
ปลาดุกบ่วะ
นี่
มันรวยๆ แม่นอะไรคือรวย
เห็นเนาะ
เห็น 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 เดี๋ยวมันมาปลาตอง
เฮ้ย แล้วมื้อนี้คือคุณเด้
เห็นอยู่เด้อ เห็นอยู่เด้อ ตัวขาวๆ เลย
เอาอีกแล้ว
ขาวๆ
ไปครับ เดี๋ยวหาอีกก่อน
แม่มันนี่เลย
มาฮอดเรือแล้วครับ
อันนี้ก็มาฮอดเรือแล้วครับ นี่ก็หลังจากขึ้นไปย่างยิงด้านบนครับ มันเป็นหม่องน้ำตื้นๆ ขึ้นไปด้านบน นี่ครับ เบิ่ง ของลุง เออ มีแต่แบบยักษ์ๆ มื้อนี้มีแต่ของราคาดีขึ้นมาเลย มื้อนี้มีแต่ปลาค่อล้วนๆ
ให้ลุงด้วย
เบิ่ง เออ เบิ่ง เบิ่งครับ โอ้ มีแต่รุ่นโลครึ่ง โล 7 พุ่นเด้นี่ แม่นตัวแม่น 2 โลพุ่นเองตัวนี้
โอ้ย
โอ้ มันหลุด 2 โลพุ่นตินี่
โอ้ย
หลุด 2 โลสองโตเลย นี่ครับ กะ ก็สิพายไปรถเลยนะครับที่นี่ เดี๋ยวก็สิสรุปผลงานให้เบิ่งด้านบนอีกเด้อครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เพิ่งมาถึงเรือ อันนี้ก็ของผม
ไม่มีหยัง ผมมาแจกมือ
<laughs> นี่ครับ เออ มื้อนี้ของ FC บ่เต็มมื้อนี้ หมานคือเก่าครับ มื้อนี้มีแต่ปลาดีๆ ปลางามๆ เลย ปลาราคาเลยมื้อนี้ มีแต่รุ่นโล 2 โลเลย ปลาค่อล้วนๆ หมานหมานหมาน ไปครับ เดี๋ยวก็สิสรุปผลงานด้านบนให้เบิ่งอีกทีนึงครับ เดี๋ยวให้พายกลับก่อน
เออ งามเลย
อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วเด้อครับ ขึ้นมาถึงฝั่งแล้ว ขึ้นมาหม่องจอดรถ เบิ่ง เออ ปลาค่อมีแต่ใหญ่ เบิ่งของลุง เออ ของลุงก็มีแต่ใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ เท่หมดว่ะ หมานแฮงมื้อนี้
2 โล
มื้อนี้
2 โลอยู่นั่น
2 โลยังวะ พอตัวนี้
อันนี้ไปดิลุง
ลุง เออ เบิ่ง
สอง
จกออกดีกว่า บ่ออกดอก <laughs> อันนี้ก็สอง เออ เบิ่งครับมื้อนี้ เบิ่ง เบิ่ง เออ หมาน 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 ไผว่าท่านออกอยู่ปะนี่ เออ มีแต่ตบ ตบลงมาเลยมื้อนี้ หมดแล้ว
เออ เขายิงบ่มี
โอ้ นี่ครับ มีแต่ใหญ่ๆ เลยมื้อนี้
เตี้ยยิงว่ะ
เออ นี่เด้นี่
นี่เนาะ เออ
นี่นั่น
หมาน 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 มื้อนี้ก็มีผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้ชมอยู่ครับ มื้อนี้มีแต่ใหญ่ๆ เลย แต่มื้อนี้บ่มีปลาชะโด ปลาชะโดบ่ขึ้นเลยมื้อนี้ น้ำมันเริ่มน้อยแล้ว แต่รอฝนใหม่มา เผื่อมันขึ้นมาเข้าคู แต่มื้อนี้ก็มีแต่ปลาชะโด โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่มาเข้าคูครับ เบิ่ง มีแต่ปลาค่อใหญ่ๆ เลย
เดี๋ยว
หมานแฮงมื้อนี้ โอ้ 10 โลบ่อยู่ดอกนี่ หมานครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับ คลิปหน้าสิพาไปเลาะทางใดอีกก็ติดตามกันไว้แน่เด้อครับ คลิปนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณครับ หงายท้องคือเก่า บ่ค่อยมีช็อตยิงเลยมื้อนี้
อันนี้เจ้าก็ได้จะมาอยู่ไกลกัน ชนเผ่านี่ <laughs> ตัวที่สองอ่ะ